เที่ยวไม่คนเดียวแล้วนะ
ยังไงจ๊ะ
สำหรับที่เรา อดข้าวอดอาหารมา เย็น หนูหนูไม่เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มอน้องเท่มากนะคะดูดิ
ทำท่าเดียวกับน้อง เคยเห็นในคลิปข่าวที่คนเดินมาดูฮิปโป
เดินมาดูอีกแล้ว
ฟ้า
ลุย
Morning
มานิ่งจัง
เช้ามากวันนี้นะก็อยากหนีออกไปเที่ยวอีกแล้วเพราะตั้งแต่นะกลับมาจากเม็กซิโกอะตารางงานแล้วอะปึ้ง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 คือนั้นไม่ได้หยุดเลยสักวันตอนนี้นะมีวันหยุดเป็นวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะแต่ก็ยังเอาคลิปมาอัดทั้ง
จริงจ้ะก็ยังทำงานอยู่ดี
เลยแล้วปิดคลิปเลยที่รัก
ยัง เพราะว่าที่รักเป็นคนชอบทำงาน อันดับแรก ที่รักทำแล้วมีความสุขอ่ะ เขาก็ happy
โอ้
อัดก็ได้ไม่อัดก็ได้
งั้นวันนี้ความสุขของหนูคือการได้แต่งหน้าด้วยให้แต่งไหม
แต่งก็สวยไม่แต่งก็สวย
เปล่าหนูจะบอกว่าลูกค้ารอบนี้เป็นชดา Brow It for Men
ฮะฮะฮะแต่งให้ผู้ชายเหรอ
ใช่เดี๋ยวทริปนี้หนูจะแต่งหน้าให้พ่อด้วย
น่ารักจัง
<laughs> reaction แปลกจังถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปก็ต้องแบบไม่เอาเขาไม่อยากแต่ง
แค่แต่งหน้าเนี่ยมันก็ลบได้ถ้าไม่สวย
โอเค ถ่ายคลิปเห็นหน้าที่รักแล้วอะไม่ชินเลยใช่ปะหนูชินกับการอะ
ครึ่งหนึ่ง
แค่นี้ ตอนนี้มันเหมือนอะไรรู้ไหมเห็นหน้าพ่อแม่งงเงงกับเงอะงะอะ
<laughs>
แล้วพ่อชินยัง
มันก็ไม่ชิน แต่ว่าง่ายขึ้นนะคะ
จริงค่ะเวลาเก็บฟุตง่ายขึ้นเก็บอารมณ์ง่ายขึ้นอ่ะงั้นลองดูอากาศดีตอนเช้าที่เราทำหน้าไง
ง่าย มันง่ายต่อการ ใช่
ทำหน้าไงนะ ตื่นมาเจอหนูทำหน้าไง
น่ารักจัง
ตื่นมาได้อาบน้ำเย็น ตื่นมาแล้วหิวนิดนึง <laughs> แล้วสุดท้ายตื่นมาแล้วหนูหายไป
โอ้ ยังนึกภาพไม่ออก
ที่เราต้องอมยิ้มหน่อยนะบึ้งมากคือหน้าอะ ขอเล่านะว่าจริงๆพี่ก้าเป็นคนแบบหน้าดุแต่ว่าตัวจริงอะแบ๊วมากเวลาอาบน้ำเย็นที่ทำเนี่ย วิ่งอยู่ในกล้ามใหญ่ๆอะแต่วิ่งเหมือนเด็กอะคิดว่าไงมีเวลาเดินทางชั่วโมงกว่าก็ขอมาสก์หน้าด้วยมาร์กนางฟ้าของน้องโยชิก่อนนะคะ โอ้เยอะมาก คือวันนี้นั้นหนีจากลูกน้องหนีจากทุกคนเลยบอกพี่พลว่าไม่ต้องมาขับรถบอกน้องวิว่าไม่ต้องมาอยากแบบหนีไปเที่ยวพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนที่เก็บได้ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบสวยสมบูรณ์แบบมากนะคะแต่ว่าจะพยายามเก็บ feel มาให้ทุกคนได้เหมือนไปเที่ยวด้วยกันมากที่สุด
ก็ที่รักเก่งอยู่แล้วที่รักถ่ายได้อยู่แล้วที่รักทำได้ทุกอย่าง
นะ
วันนี้แดดคือดีมาก
ดีมาก
อีก
คือฉันบอกแล้วฉันเป็นคนแบบบ้าธรรมชาติพูดเรื่องอะไรก็จะวนเข้าแต่เรื่องธรรมชาติแต่ดีจริงค่ะ โหหน้าใสจนไม่อยากลง cushion เลยที่รัก อันนี้เรื่องจริง
ใส่ ใส่จริง
วันนี้หน้าใสจนไม่อยากแบบ ลงรองพื้นปิดแบบโอเค
ได้หมดเลยเพราะว่าหน้าใสอยู่แล้ว
ฉันหนุ่มไม่ลง cushion เลยเลย เนี่ย ลง blush cream เลยดีกว่า ก่อนจะให้แฟนเราใช้เราก็ต้องลองใช้ก่อนนะคะถึงแม้ว่าจะแบบหน้าสดมากแต่นะรู้สึกว่าคิ้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ลุคมันเปลี่ยนที่ฉัดส่งมาเหมือนจะมีสามอย่างตัวปัดคิ้วด้วยเจลตัวที่เขียนคิ้วมาสคาร่าคิ้วที่เขียนคิ้วสวยมากคือเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบที่เขียนคิ้วแบบปรับแบบ auto ก็คือดันขึ้น
ล้าง
อุ้ยดีอ่ะ พอได้ผู้ชายมานั่งเหลานะก็ยากอีกแบบถ้าผู้ชายต้องพกแบบที่เขียนคิ้วที่แบบตรงเหลาด้วยอะไรด้วยนึกออกปะแค่ใช้เสร็จก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่มันเสียเวลา
ก็นึกว่าโอเคเลย
จบ
อันนี้คิ้วแบบชัดๆฉันเป็นบล็อกเกอร์เก่าฉันต้องทำได้ เนื้อไม่นิ่มไม่แข็งเกินอ่ะเขียนง่ายมากโอ้ยให้ดูข้างที่เขียนแล้วกับข้างที่ยังไม่เขียนคือถึงแม้นะจะเป็นคนที่แบบมีคิ้วอยู่แล้วนะคะแต่นะก็ยังต้องเขียนเพื่อให้คิ้วว่ามันเป๊ะขึ้นคือด้วยตัวหัวเขียนมันออกแบบมาช่วยทำให้การเขียนคิ้วอะง่ายขึ้นแล้วคนที่บอกว่าอุ๊ยหนูเขียนคิ้วไม่ค่อยเป็นเธอลองเจอดินสอเขียนคิ้วดีๆหรือยังหนึ่งในนั้นแนะนำได้เลยว่า Brow It ค่ะเขาเป็นแบรนด์ตัวแม่เรื่องคิ้วเลยแล้วก็ตัวแปรงเนี้ย อีกด้านหนึ่งอะ หวีให้มันฟุ้งแก แค่มีคิ้วเนาะแต่เพื่อความปัง นี่อยากลองมากเจลปัดคิ้วเธอเจลปัดคิ้วนี่เป็นหนึ่งอย่างที่จะทำให้หน้าตื่นได้เลยนะคะแค่พอเราคิ้วตั้งอันนี้เราใช้เป็นสี light black นะคะค่อยๆแบบปัดเบาๆก่อนเพราะว่าเรายังไม่รู้ texture เขากับน้ำหนักมือเราเนอะปะถ้าปัดจึ้งเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะมากไปอะไรอย่างเงี้ยปัดจากเบาๆก่อนแล้วเนี่ยพอเราเริ่มรู้ texture กับน้ำหนักมือก็ค่อยเริ่มโซะใหญ่เฮ้ยเห็นไหม มันเป็นการทำให้คิ้วแบบมีมิติมากขึ้น Brow It Men กระเทยก็ใช้ได้ คืออย่างนี้เรามาก็เสียค่ารถคันนึงแล้วก็ผู้ใหญ่สองคน
สอง
เขามีพาเลทเพนกวิน พาเลทนกกาบโชว์ช้างโชว์ว่าคือมีโชว์ทั้งวันนะคุ้มมาก
แล้วก็อย่างคืออะไรที่รักที่รักดูลมจ้ะ
ที่เราอีกแล้วที่เราพูดถึงธรรมชาติอีกแล้วเห็นแล้วค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ลงเลยนะจ๊ะ
ลมแรงมากค่ะที่รัก
จริง
หนูหนูไม่เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ย
หมอ
เออหนูไม่เหมาะกับอะไรอย่างงี้เลยอ่ะ
แล้วอยู่นะ
ที่เราเอาไงหรือไม่ใส่
ได้หมดแต่ว่าถ้าอยู่ในรูปก็จะสวย อยู่ในรูป
อ่ะไปไปงั้นเดี๋ยวค่อยไปผูกข้างในที่รัก โอ้ยเธอนี่ใกล้แบบ ใกล้มากน้องมาต้อนรับผู้คนค่ะโอ้โห
ก็ดูกล้ามสิ แต่น้องเท่มากนะคะดูสิ
ทำท่าเดียวกับน้อง
น่ารักนะ เสียงน้องแบบเหมือนน้องดีใจมากอ่ะแบบมีคนมาดูเพราะว่าแบบ
จริงแบบ พอคนมาดูเยอะแล้วน้องก็ยิ่งออกมาแบบโอ้
จริงแบบ
โหโหอันนี้เราถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะตอนเก้าโมงเช้ามีคนมาแล้วแบบเยอะมากซึ่งเรารู้สึกอุ๊ยแบบดีใจแทนแบบทั้งเจ้าของกิจการทั้งน้องสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เพราะว่าถ้าสวนสัตว์อ่ะมันแบบไม่มีคนมาเที่ยวอ่ะสัตว์มันก็จะเหงา
กระโดด ใช่มันเฉาจ้ะ
แล้วก็พอเขาไม่มีเงินหมุนเวียนอ่ะสัตว์ก็จะเดือดร้อนตอนนี้รู้สึกอู้ดีใจแทนนอกจากเจ้าของสวนสัตว์แล้วดีใจแทนสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในสวนสัตว์ด้วยอ่ะ
น้องจะเหงา
เขาก็จะมีจุดจำหน่ายบัตรรถกอล์ฟนะคะนี่แบบนี้ตรงนี้เลย แล้วมีรถกอล์ฟแบบเยอะมาก คุณพ่อก็ไปยืนต่อคิวให้นะคะได้แล้ว <laughs> เหมือนชะนีบนต้นไม้เลย
จริงจ้ะแต่ดู
กี่บาทคะ
สองชั่วโมงห้าร้อยบาทจ้า
อ๋อคือได้กุญแจที่รักแล้วดูที่รักใช้รูปหนูเนี่ยรูปสวยๆตั้งเยอะ
โอ้สวยน่ารักจะตาย
อยากรู้พวกผู้ชายที่แบบเขาใช้รูปเราเวลาไม่สวยอะเป็นภาพพักหน้าจอทำไมมันมีทั่วโลกแล้วผู้ชายชอบมองว่ามันสวยคือถ้าแบบนั้นมันสวยเราก็ลงรูปใน
ซื้อจ้าเสียบด้านนี้เลยจ้า
ไอจี แบบนั้นแล้วไหม
จริงๆมันก็ลงได้นะจ๊ะ
น้องสวัสดีค่ะโอ้ใกล้จริงแบบไม่เล่น
เนี่ย
แล้วน้องเล่นกับที่รักด้วยอ่ะ
ดูดิ
น้องน่ารักจังเจ้าคาบิบาร่าเพิ่งรู้ว่าเขาทำป้ายแบบน่ารักมากคือแบบทำป้ายแบบอัปเดตแล้วอะแล้วก็เนี่ยมีการแบบเขียนใดๆเพื่อให้เรารู้สึกว่าเอออ่านแล้วมันแบบไม่น่าเบื่อน้อง ในนั้นเหรอคะ
ใช่จ้ะ
โอ
น้องหลับอ้ยู่
น้องหลับ เธอทุกอย่างเป็นหมูเด้งอะเนี่ยเก้าอี้หมูเด้งอะน่ารักมากทางเข้าดูหมูเด้งนะคะเราจะบอกว่านี่เขามีให้โหลดแบบอัปเดต real time เป็นกล้องไลฟ์สดเลยว่าแบบหมูเด้งออกมาย่างทำอะไรอยู่จะได้แบบไม่ต้องแบบ
ถูก หมูเด้งทำอะไรอยู่ มารอ
เสียเวลามายืนรอเราไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นในคลิปข่าวที่คนเดินมาดูฮิปโป
เดินมาดูเองนะ
จำนวนคนมาดูหมูเด้งนะคะยังคงฮอต แกฉันเจอน้องแล้วแต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่บอกว่า น้องนอนอยู่กับแม่ แล้วแม่น้องบังน้องอยู่
แล้วหมูเด้งแอบคิดดูว่าดังขนาดไหน
น้องอาจจะแบบเออเหนื่อยแล้ววันนี้ขี้เกียจยิ้มที่รักเห็นยังคะ
จริง เห็นแล้ว
น่ารักไหม
น่ารักตัวแค่นี้
ตัวเล็กจัง สำหรับใครที่อยากมาดูหมูเด้งนะตอนนี้มาได้แล้วเพราะว่าคนมันไม่ได้เยอะมากเหมือนตอนแรกที่แบบเป็นข่าวแล้วเนาะพอเดินเดินแล้วก็ดูได้เลยแล้วก็ไม่เบียดเกินอ่ะนั้นว่าแบบกำลังดี
มีอะไร
อะไรคะ
หมูเด้ง
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นกล่องจุ่มหมูเด้งที่หน้าไม่เหมือนกัน
โอ้อ๋อนี่ไงก็จะมีแบบเอามาแกะเลยแกะเลย
ของ ต่างๆอันนี้เป็นเหมือนแบบ ไว้ติดกับโทรศัพท์
โซะแล้วมือถือที่เรามันมีน้องหมูเด้งอยู่ด้วยตลอดเวลา
ดูดิ
แล้วที่รัก ดำๆสักมีกล้ามขนาดนี้แต่พกหมูเด้งอ่ะ ล้างน้องจุบของคนไปแล้ว แล้วคุณพี่โดนขโมยโดนัทไปแล้ว
ช่างมันค่ะ
โอเคค่ะ
Nisamanee นะคะ
ถือว่าฟาดคอนะคะเมื่อกี้
โอเคเหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไรให้มันกินไป
โอเคค่ะ อันนี้เยี่ยวแตกนะคะของจริง ได้รูป แรดอยู่ใกล้ๆอ่ะ เธอแล้วแรดแบบแบบเชื่องจนให้คนลูบได้อ่ะ
อันนี้คือเพื่อนเรา ขนุน
เพราะอายุเท่าเท่ากับเรา
เท่ากัน
สามสิบเอ็ดสามสองขวบแต่จะบอกความรู้สึกมันว้าวมากนะได้แบบได้เห็นแรดใกล้ๆอ่ะ
สามสิบเอ็ดสามสอง จริงแล้วตัวแบบมันใหญ่กว่าใน
แวบแรกกลัวนะแต่ว่าสักพักหนึ่งก็น่ารัก
น่ารักจ้ะแล้วน้อง
หน้าหน้าน้องน่ารักอ่ะ
น้องมีขนตาแล้วก็กินอยู่นะ
แล้วเกาะลิเมอร์ก็มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เธอน่ารักนะ คือมี decorate อ๋อเขาก็จะลากเราจากตรงนั้นเข้ามาที่เกาะลิเมอร์อ๋อนี่ไงลากมาแบบนั้นนี่นี่นี่
คือกฎระเบียบของที่นี่การให้อาหารน้องก็คือคนละสามสิบบาทข้ามแพจ้ะทุกคนต้องใส่แมสต้องคลีนมือเสร็จก็ใส่ถุงมือห้ามถอดแมสตลอดทั้งอยู่กับน้องอ่ะใส่ถุงมือกัน
โอเคค่ะแล้วตอนนี้เราก็ถึงเกาะลิเมอร์แล้ว จ๋า โอเคโอเค อุ้ย น้องมาขอกินน่ะ เออ อุ้ยมานี่แล้ว เปิดประสบการณ์ไหมที่รัก
มากจ้ะ
เนาะ ใครจะกินก็กินไป ฉันจะนอน ใครจะทำไมฉันจะหลับ แม้จะหลับไม่สนิทก็ตาม
น้องอ่อนจีใจดี น้องนิ่ง อ่า มีรีวิวสองตัวเลย
อืม
สวยๆ
เราพาไปดูห้องนะคะรอบนี้เราพักกันที่
ที่เซ็นทาราจ้า
มา ว้าวไม่ชินเลยอะถ่ายห้องโดยที่ที่เราไม่ต้องหลบแล้วอะ อ่ะพาดูนะคะห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ มีห้องสุขาแยกส่วนอ่างล้างหน้า นะคะอันนี้ก็จะเป็นเตียง king bed
อ่าพี่ก็บอกว่าห้องพักเนี่ย เราได้อัปเกรดมาเป็นห้องที่ใหญ่กว่าเดิม
อุ้ยเหรอคะ
แล้วก็ renovate ใหม่แล้ว
ว้าว เลิศมากเลย แล้วมีข่าวดีอะไรอีกอย่างนะคะ
แล้วก็สวนน้ำเปิดแล้ว จริงๆเรา renovate มาเปิดวันนี้วันแรกเลย เป็นปฐมฤกษ์เลย
โอ้โห
ใช่ โชคดีมากๆ
นั้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเปิดด้วยนะ แล้วก็จองแบบ เออจองจองมา และจุดเด่นของที่เซ็นทรานี้นะคะ คือวิวค่ะปึ้ง นี่ค่ะ เออวิวที่จะได้ แล้วจะบอกว่าทุกห้องในโรงแรมนะ ทุกห้องก็จะได้ sea view อะด้วยกันทั้งหมด และนี่คือสวนน้ำที่เขาบอกที่บอกว่าเพิ่งเปิด เออ คือไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย อยู่ด้วยกันในนี้แหละ แล้วก็ยังมีหาดส่วนตัวนะคะเนี่ย เป็นหาดส่วนตัวที่แบบออกไปเล่นน้ำไปเดินเล่นได้แบบ private มาก แล้วสระว่ายน้ำคือใหญ่แบบใหญ่มากอะ่ะ และมีสระย่อยตรงนี้อีก สวนน้ำอีก ห้องอาหารอีก ส่วนกลางอีก ทะเลอีก
ปวดไหมคะ
ความรักอีก
นี่ก็ความรัก
ทาดา
ธดา
หนูอยากแต่งหน้าที่รักมานานมาก
คุ้นเลยจ้า
เนื่องวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกัน แล้วก็เป็น feel แบบ mood ขี่เจ็ตสกีแบบคู่รักสายสปอร์ตอะไรเงี้ยชาดาที่รักช่วยกันทำมาหากิน
แล้วไม่เป็นตาผู้ชายด้วย
ใช่ เพราะว่านี่คือ Brow It Men ค่ะ เป็นลายเครื่องสำอางครั้งแรกของแบรนด์ Brow It ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะ คือเขาจ้างได้ถูกคนถูกเวลาจริงๆ
เพราะ
เปิดตัวปุ๊บใช้งานปั๊บเลย หลักๆก็คือ โอ้โห โอ้ยใจจะละลายตกหลุมรักแฟนตัวเองทุกวัน เริ่มจากที่เห็นคิ้วนะคะ เขาจะมี สาม เฉดสีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Oak Brown Smoke Brown แล้วก็ Ginger Brown นะคะ เป็น สาม สีที่ออกแบบมาครอบคลุมสำหรับผู้ชายแล้วอะในผู้ชายใช้ สาม สีนี้ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับที่รักหนูว่า Smoke Brown น่าจะตอบโจทย์ อย่างคิ้วพี่กายนะคะ จริงๆต้องบอกเป็นคนเขียนคิ้วเข้มมากอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราทำให้มันแบบ perfect ขึ้นได้นะคะน้องอมยิ้มนะคะ อย่างแรกทากันแดดก่อน
ได้ค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยชีจะดื้อมากเพราะชีเป็นพวกแบบชอบโดนแดด แต่ว่าไม่ชอบทากันแดดเลย แต่นั้นก็ชอบนะให้แบบดำขึ้นไปอีกพี่สาวขอโทษล่วงหน้าเลยนะคะ ถ้าแบบ before after มันเห็นไม่ชัดเพราะว่าคิ้วแฟนหนูเข้มมากจนแบบหนูไม่รู้จะเขียนเติมหางคิ้วยังไงแล้ว เห็นไหมข้างนี้เห็นไหมว่าหางคิ้วจะสั้นกว่า แต่พอเราเขียนออกมาปุ๊บ มันจะยาวขึ้น perfect ขึ้นนะคะ
มันยาวขึ้น
ซึ่งผู้ชายอ่ะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเขียนให้มันแบบโอ๊ยเปลี่ยนมาก เราก็จะเติมตรงหัวนิดนึงทาดา เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมว่าที่เรามองกล้องมองกล้องคิ้วข้างนี้จะดูเต็มขึ้นกว่าอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์แต่งคิ้วอีกสองรุ่น เป็นมาสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้ว แล้วก็ช่วยจัดทรงคิ้วด้วย แล้วก็เป็นเจลที่ช่วยปรับเพิ่มสีคิ้ว แล้วก็ทำให้คิ้วเนี่ยมันล็อกตั้ง กิจกรรมวันนี้ของเราคือต้องเอาไปลุยเจ็ตสกี
จ้ะ
นะก็จะเลือกใช้เป็นเจลล็อกคิ้วนะคะนะก็จะเลือกใช้เป็นสี light black นะคะ โอ้อ๋อ มันช่วยทำให้คิ้วแบบดำแล้วเงาขึ้นด้วยที่รัก หล่อมาก ขอกลืนคำพูดตัวเองที่บอกพี่ฉัตรว่าคิ้วแฟนหนูเข้มมากจนแบบหนูไม่รู้จะเขียนเติมถึงคิ้วยังไงแล้ว เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนจ้ะ
คิ้วเปลี่ยนเลย ใช้คู่นี้เองอะทำทำนิ่งๆพอไม่ต้องทำหน้าน่ารักมาก
เปลี่ยน
เดี๋ยวคนอื่นเห็นเยอะไม่อยากเห็นคนเดียว
นี่ล่างรอจัง
ได้ไหม
ได้
ไหนทำหน้าแค่ไหนพอในกล้อง เออ ดีมาก ส่วนหน้าน่ารักน่ารัก โอเค กลับมาขายของ และนี่คือผลลัพธ์ในการแต่งคิ้วของผู้ชายนะคะน่าใช้แค่สองชิ้นเองอะเออ หล่อมาก ไปดูแบบ complete ต้องปิดยังไงคะ ในแบบคนนี้ไม่ยิ้มเลยนะ รู้สึกไงบ้างคะ
มีความสุข
ให้รีวิวเครื่องสำอาง
ก็ถามความรู้สึก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
รู้สึกยังไงไอ้ตอบว่ายังไง
เอ้ยแล้วรู้สึกไงหลังใช้ Brow It Men
หนึ่งไม่เจ็บผู้ชายชอบเบาสบายผู้ชายชอบ
แต่เราใครที่ซื้อไปให้แฟนอ่ะ ก็ adapt เอาของแฟนอ่ะมาใช้ได้ เพราะอย่างทริปเนี้ยนางก็ใช้ที่เห็นคิ้วของ Brow It Men เหมือนกัน หรือคิ้วนูดูเป็นผู้ชายแล้ว
ไม่จ้ะ
เราแสงกำลังแบบถูกต้องมากเธอ แล้วแต่กล้องของเราพี่เจมส์ฝากด้วยนะคะพี่
ครับลุย
I was making my way across town, trying to get to you. I'd been keeping my phone on no sound, facing you out, that's true. Now I get butterflies just thinking about.
สวยจ้า สวย
ขอดูหน่อย <laughs>
ยังไงจ้ะ
เป็นไงบ้างคะ
สวยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบสมที่แล้วที่เราอดทนมา
สมแล้วที่เราอดข้าวอดอาหารมา เฮ้ย
เฟี้ยวนะ
มันหนูขับอยู่
ใช่
อุ๊ย อันนี้ตึงมาก ปฏิทินแถมเบียร์มาก แล้วถ่ายรูปเสร็จ คุณพ่อไปแล้ว คือเอามันเลยอะตอนเนี้ย เอาแฟตเลยอะที่รัก ที่รักเท่มากเมื่อกี้ แล้ว คือมือหนึ่งก็ต้องถ่าย มา ไหนขอดูคิ้วหน่อย เฮ้ย ยังอยู่ครบ
To our coffee shop date. Our coffee shop date.
แกะเลยที่รัก
To our coffee shop date. To our coffee shop date.
Morning เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์แล้วกับวิวนี้ และเธอฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันไม่ชิน ฉันไม่ชินกับการที่มีผู้ชายเก็บของให้ ปกติฉันต้องเก็บเอง ฉันชอบเป็นแม่บ้าน ที่รัก จะไม่ให้หนูช่วยถือสักอย่างเลยเหรอคะ
ไม่ต้องจ้ะ
หนูก็ยังอยากช่วยที่รักถือ
ไม่ต้อง
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ ไป
เออ แล้วสิ่งที่ฉันถือคืออะไร ฉันถือแชมเปญหนึ่งแก้ว นั่นผัว
ก็ถือให้ได้
เธอบุญบารมีตัดขอเซ็นเซอร์หน่อยเถอะ ตอนบ่ายผัวจองให้มาสปาให้สวัสดีค่ะ วันนี้รบกวนด้วยนะคะ อ๋อ ตอนนี้เป็นบ่อออนเซ็น
บ่อร้อนบ่อเย็นแล้วก็ซาวน่า steam
โอ้ น่ารักมาก อนันตลานะคะ เลิศมาก เธอเครื่องอาบน้ำใช้ของเบาแมงนะคะ คือโคตรจะติดแกรมอ่ะ ห้องนี้มีนะคนเดียว เธอสบายมากแช่น้ำร้อน เราลงบ่อน้ำร้อนเสร็จ เราจะไปบ่อน้ำเย็น แล้วตอนนี้พี่ๆเขาก็นำพาไปห้องสปานะคะ วันนี้รบกวนด้วยนะคะ นี่เลยเลิศมาก โอ๊ยนวดเสร็จแล้ว
เป็นยังไงจ๊ะ
หลับ หลับมากแล้วมีคนขอพี่เอาบอกมีคนละเมอ
จริงยุบยับยุบยับคือแบบหิวอ่ะสิ
อาย
แสดงว่าหิว
อายเขาบอกมีคนละเมอยุบยับยุบยับ
แสดงว่าหิว
หลังนวดเสร็จเขาจะเรามานั่งกินชาตรงนี้นะคะ เธอแล้วดูวิว ทุกอย่างมันแบบ โอ๊ย ไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่แบบ มารักกันมาพักผ่อนแล้ว ตอนนี้ Nisamanee หยุดทำงานบ้าง หยุดทำงานกล้อง แต่มันเป็นการทำงานที่ได้พักผ่อนนะ แล้วเราจะมาจบทริปนะคะที่นี่ค่ะ Cave Beach ใครจะมาแบบพัทยาเนี่ยแนะนำเลย อ่ะ
สบายเนาะ
สบายมากค่ะทีนี้ต้องขอบคุณที่รักที่พาหนูมา
ดีมาก ครับ
ชาร์จแบต
ยินดีครับ
และจะสมมติแบบกว่านี้อย่างเช่น makeup ตอนนี้นะคะ ถ้าคิดว่าสวยแล้วขาดอะไรรู้ไหม
คาดคนคิ้ว
หนูขอใช้เป็น smoke brown แล้วกัน สีเข้มแบบของพี่กายเมื่อวานนะคะ แล้วก็แค่ดันขึ้นนี้ แค่นี้เลย เธอดูแบบ real ๆแต่จะบอกทริปเนี้ยแค่สองวันหนึ่งคืน แต่เป็นสองวันหนึ่งคืนที่มีความหมายกับหนูมาก
จริงเข้าใจ
น่าจะใช้เป็น mascara คิ้ว medium brown กับ dark brown ก็แล้วแต่เราถ้าเราแบบผมสีอ่อนให้ใช้ medium brown แต่ถ้าผมสีเข้มไม่ใช้ dark brown คือที่รักผ่านการเที่ยวคนเดียวมาแล้ว
เยอะมาก
หนูก็ผ่านการเที่ยวคนเดียวมาแล้ว
ใช่
บอกว่าการเที่ยวคนเดียวอ่ะมันดีในการแบบได้รู้จักตัวเองได้โฟกัสอยู่กับตัวเอง
มันดีมันดี
แต่การเที่ยวกับคนรู้ใจอ่ะ ก็ดีอีกแบบ ได้แชร์ว่าอาหารที่กินเป็นยังไง
ใช่
วิวที่เห็นเป็นยังไง วันนี้ที่เจอเป็นยังไง พอได้ลองทั้งสองแบบอ่ะ ก็ต้องยืนยันว่าไม่มีอันไหนดีกว่ากัน
ไม่มีอันไหนดีกว่ากันเขาชอบ
แต่ถ้าเลือกได้
เขาชอบเที่ยวกับที่รัก
ที่รักติดหนู
ติดด้วยแล้วก็มันไม่ใช่ว่าปล่อยเวลาให้มันสวยจ้ะสวยที่สุด
ขอสรุปขายก่อน Brow It Men นะคะ นี่จะเมนหรือไม่เมนก็ใช้ได้ แต่ชัวร์ๆผู้ชายลองใช้แล้วเป็นไง
ดีมากเบาสบายทนนาน
ใช่ โอ้ เล่นน้ำอะไรคือแบบ
ทนนานติดรับ
ไม่หลุดเลย
รับประกันเลยว่าติดแน่นอน
ขอ confirm เลยว่าพี่ฉัดเขาเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบเขามีประสบการณ์ตรงนี้จริงๆ เขาเลยรู้ว่าเวลาออกแบบอะไรมา มันจะดียังไงนะว่ามันใช้ง่ายจริงๆ ใครสนใจจะใช้ Brow It Men นะคะ ทุกรุ่นเลยตรงนี้นะ สามารถหาซื้อได้เลยค่ะ ตามช่องทางนี้เลย แล้วราคาน่ารักมาก หลักร้อยนิดๆเธอ เขียนคิ้วแล้วเป็นไงคะ
สวยขึ้น
ขอบคุณ Brow It Men นะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ด้วยและทำให้พวกเราเนี่ยดูดีขึ้น แล้วขอบคุณซันทราแกนมิลาจบีชรีสอร์ทนะคะ ที่แบบที่พักสวยๆ จึ้งๆ อยากเห็นเราสองคนแบบไม่เที่ยวคนเดียวแล้วนะ ที่ไหนต่อจังหวัดไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามา เดี๋ยวขอตัวไปแบบปิดด้วยแบบฟุตพระอาทิตย์ตกดินถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ไปละ บ๊ายบาย
อ่า
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear Calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love.
โอ้หน้าบานจัง
ไม่บ้าน โอ้ยระวังจมูก